มื่อวานเสียงซสำเตอร์กับพาไ่ห้องอนทัวร์ไปเที่ยวซสำเตอร์เนาะได้มากลางทางก็มาแวะตลาดน้อยแคมทางพอดนี่ยีเด้อสบายดีน้องซื้อเลยซื้อเดียวเอียวน้องเอียวเนาะน้องเอียวโอ้ขอเข้าห้งเย็นห้องเลยแล้วสาวหมอซีโอ้ยซาวมอซีนะฮักเนาะไปห้องเย็นแล้วก็มาไข้เครื่องสวยแม่เนาะตาแพงแท้เด้ บรรยากาศยบรราากศงามเลยใครของปลาอาหารการกินนอเฮาอาหารการกินแบบบ้านๆทุกคนอยู่ที่บ้านเลยล่ะกี่บ้านผุนก้างเมืองเบียงไซทุกคนเป็นอาหารนอไม่สดสดเลยหาจากปลาเมค้าก็กำลังปอกเลยเมค้าก็งามๆใจดีดีอย่าเมค้า ย่ๆเอาเฮล่าใเด้ออันเมืองเพชรนี่เอื้อนนี่เนื้อชิมบุได้เลยนี่ก็คืออาหารการกินเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ้วนๆเลยทุกคนเนาะบ่มีสัตว์ป่าเนาะหน่อไม้เนาะหน่อไม้ไหลเนาะหน่อไม้ไหล นอรไมออัน้มอนแห้งไ่ที่สุดเลยเนาะพุกนี้แม่แม่อเนะอแม่นั่งเออนั่งแห้งไข่โลนมัดมัเลยโอ้มัดละหมื่กรีบเนาะมัดหนึ่งหกรีบนี่เป็น ồ ừ, chi kèm lau khắc xuất lời ờ ừ, ni thua lưỡng nọ ờ ừ. nọ thua lưỡng chữ nam ok ok ồ mộc phúc nuôi nhựa thêm phúc ni nà mạc xôm ố ha ha chữ ăn bán lời nọ à, thú khuôn bé ăn ăn xuất xuất lời nọ này, nọ nọ ป้บุฮันดีแม่เอ้ยฮันดีเด้อตัวเอ็มสักแนวแล้วเนี่ยได้ได้จังน้อยจะกลับมาซื้อน้ำเด้ออ่าเฮ็ดสนุนเฮ็ดสนุนเนาะดจจั่ะนั่นอ้นอไม่ร้ายนี่สุดเลยเนาะแกงกับเขาไก่น้อยเด้อแซ่บหลายเนาะแไปลูกสาวใกลแม่เจ๊งแม่ซัดายซักหลายฮันดีเอ็มเด้อฮันดีเด้อสบายดีเนาะสบายดีมีใครนอเนาะ โอ,อออโอ้มักพุกหนุ่ย như แท้หนุ่ย như หนูมักส้มโอ้มักส้มโอ้นี่อ่ายุเค่นี้ขาเจ้าก็ฟริตเป็นวัตถุแห่งที่เขาเจ้าบางไข่าำตลาดนี้นอกนั้นก็คือจืนกล้วยแล้วก็มักทั่วดินน,นี่ข้าวแกงเลยโดนเขางามโลกิบกุ้งเนาะห,หอยหอยเนาะหอยกิบก,กุ้งสามแสบาทสิบองคครับอาทิเข่าลอยขาเมียพี่น้องครับ อยู่ข้าเมียสวนเถื่อนนะแม่ข้อเงือนทัวจะซื้อติบเขาไปฝากซื้อเพื่วยเลยเลยเนาะซื้อไปฝากผู้สาวเบ้าเสียงสัมไตที่ซัมเหนือครับโอ้ผักกาดงามแท้เนาะชื่อสวยเดูงามแท้ผักกาดนี่นะผักกาดสดเลยเนาะนี่เนาะบุได้บุได้ใส่ปุ้ยบ่บ่คร้องพักธรรมชาสตร์หรเจอดจอดโอ้งามดีทุกคนเนี่ บรรยากาศนี้เออฝุ่นคอกเนาะมากาดโกอันนี้เนาะทุกคนเพื่อนปลามากาดโกเฉยนี่เนาะนี่มากาดโกเนาะหรือว่ามากมันเฝาเนาะนี่บรรยากาศบรรยากาศสดอยู่ที่บ้านฝุ่นก้างเนาะบ้านฝุ่นก้างมีตลาดแรงทุกคนนี่ เสาแหลงค่ายปกติมีแต่อาหารของสดๆเออแล้วนี่ลูอันดูกจังกลับมาซื้อนําเด้อนี่บรรยากาศสดๆเลยเนาะชันผิดทุกอย่างบ้านชื่อมะออนใช่มั้ยเด้อเจ้าเจ้าๆมะออนเนาะมะออนนี่หลายอย่างอาหารการกินโอ้มีแต่ของแซ่บๆเลยทุกคนแซ่บปะล่ะ เส i ยภา t นี้เค้ามานี่ส o ่ยแม่เด้อดูเด้อเจ้าๆๆตลาดน้อยแคมทางเนาะเนาะคือสุยสดคือสุเจ้าๆๆๆยังถายอยูก้วยเนาะก้วยนี่แม่คือก้วยนั่นน่ะ10,000บาทก้วยน่ะเอสิเอานําแท้เนาะอันลิบนี่แหละอันคือนี่เ้าออคิดว่า15ออเออเนาะ chào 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 má cà má ai vào nina ai vào siêng bỏ ซาุูซ้ามเพื่อนมาเนาะได้ของไล่แ่เนาะเจ้าแจจะไเ่ก่นม้เ้าเจ้าเจมาเจ้าเจ้าเันาเจ้าเจ้าเน้าเจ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 ้าเ้เ้ยเจ้าเจ้เจ้าเจ้าเจ้าเ้าเจีาเจ้าเจ้าเจ้าเจเจ้าเจ้าเจ้เาเาเ้เนา มาช่วยจอยแล้วบอนี่นี่ยอันนอไม้แห้งนี่เอททง่งเอดิมทงทงสามสทงนง30เนาะประมาณจักคีดเนาะสามขีดเนาะเออมีแต่ของเสบๆทั้งนั้นนะทุกคนเนาะมาจอยแล้วบ้งกสามแกงนอไม้ไหลนอไม้ไหลนี่่วงนี้ยังมีล่าอยู่เนาะถ้าว่วงต่อไปนี่ก็ค่อนข้างมีน้อยแล้วเนาะนอไม้ไร่ จะเป็นออกตามลัลลูบ้านเฮาเอินมกเอือดเนาะมกเอือดโอ้ของกินสลยเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็คือบรรยากาศที่เบ้าเสียงส่วนแม่คงอ่อนทัว,วเรื่อนทางไปที่เมืองสมัมไตรเนาะโดยโดยอืมโดยเอาเลยเอาเลยแล้วก็จะชมบรรยากาศตลาดน้อยแขมทางเนาะแต่ตอนนี้ได้กกาไมากล้วยเมอฟากเมียเบาเสียงสัมไตรครับนี่ครับเป็นเครือเลยนเะไม่เลื่อนไม่เลื่อนเลยครับโอเคโอเคอืมเป็นอะไรนันก็ยังมีไล่ไิธีชีวิตแล้วก็ชมบรรยากาศค้างทางไปตลอดเลยเนาะนั่นก็คือทางแม่คงอ่อนทัวร์แล้วก็บเบ้าเสียงสัมไตรจาก เอาความซุกแบบนี้แหละแบบบ้านๆนี่มาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนี่อันนี้ก็คือหน่อไม้สดๆเลยวันลังแซ่บไปแกงเสือปลาแดกโอ้ยสดกับเขาแล้วไก่น้อยหอมหอมต้ให้สาวส้ำไตแก่เสีกินเพราะว่าสาวส้ำไตแก่เนี่ยไม้แซ่บพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่แป้งนัวใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ใจในการปรุงรังสรรอาหารให้เขากินพี่น้องแซ่บใส่ใจไล่ได้นี่สาวส้ำไตนะสาวส้ำไตนี่จะเป็นสาวไตแดงไล่กว่าเนาะ เออเาที่ตามสมไปนำกันเลอรอทุกคนเด้รอ,อาทางสองเบาเสียงสําไตร์ไขอวันทัวร์ครับเจอกันที่เมืองสําไตได้ครับครั้งแรกขอไม่ขอวันทัวร์ครับเจ้าบ๊ายบาย,บาย,บาย